แล้วค่ะวันนี้นอกเหนือจากเรื่องตลาดหุ้นนะคะต้องมาคุยกันเรื่องของดอกเบี้ยกับอาจารย์ณัฐวุฒิด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐค่ะ
ครับคุณจอยท่านผู้ชมครับ
เห็นอาจารย์ณัฐบอกว่าโหตื่นเต้นใครก็ตื่นเต้นทำไมอยู่ดีๆกนง.
ครับ ก็ ใช่
แบงก์ชาติประกาศลดดอกเบี้ย
ครับ
RP
ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายนะครับคือไม่มีใครคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมีการประชุมทุกครั้งของกนง.หรือว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเราเนี่ยนะฮะ โดยทั่วไปนักเศรษฐศาสตร์เขาก็จะออกมาให้ความเห็น
ค่ะ
สำนักข่าวดังๆอย่าง Bloomberg CNBC หรือว่าสำนักข่าวในประเทศเราเนี่ยเขาก็จะไป survey ผล survey ส่วนใหญ่ออกมาลักษณะว่าคงจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม คือ 3% นะฮะ มีเพียงส่วนน้อยเอาว่าไม่ถึงครึ่งคิดว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะ สัก 0.25% นะครับ พอคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมหนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย จาก 3% ลงมาอยู่ที่ 2.75% เลยถือว่าเซอร์ไพรส์ฮะ แล้วก็มี side effect กับตลาดหุ้นเยอะด้วยนะครับคุณจอย
นั่นน่ะสิคะตรงนี้ก็หมายถึงว่าในเมื่อดอกเบี้ยธรรมดาปกติเนี่ยก็คือดอกเบี้ยเงินฝากมันก็ซึ่งจะต้องใช้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงตรงนี้ไปเป็นตัวที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
หมายถึงว่า ฝากไม่ว่าจะฝากประจำหรือว่าฝากออมทรัพย์ต่อไปมันก็จะต้องค่อยๆลดลงตาม
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยอ้างอิงตรงนี้ด้วยมันก็น่าจะมีผลที่เงินจะเข้าตลาดหุ้นเยอะ
ใช่ ครับมัน side effect ทางด้านบวกเหมือนที่คุณจอยว่านะครับ มันมีสูตรง่ายๆสำหรับตลาดหุ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจำให้เป็นสูตรเลยนะฮะ ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นตก
ค่ะ
ดอกเบี้ยลงหุ้นขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า คนแทนที่ว่าจะเอาเงินไปฝากนะฮะในธนาคารเนี่ยโอ้เคยสมมติว่าเคยได้ 3% มาเวลาที่อ้างมาเหลือ
อืม
2.75% นะ
ค่ะ
มันหายไปที่ฟังดูเหมือนน้อยแล้ว 0.25% เนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าคุณเอาเงินไปฝากนะฮะแล้วเคยได้ 3% เนี่ยมาเหลืออยู่ 2.75% เนี่ยมันวูบหายไปเยอะ แรงจูงใจของ ผู้ฝากเงินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเกษียณหรือว่ายังไม่เกษียณอะไรก็ตามทีเนี่ยที่เคยไปฝากต้องคิดมากด้วยคุณจอยครับ
ค่ะ
เอ๊ะแบบนี้เอาเงินไปทำอย่างอื่นเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปให้งอกให้เงยอย่างอื่นดีไหม
ตอบ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีเงินใช้พอกินแต่ละเดือนสำหรับคนที่อยู่ได้ด้วยดอกเบี้ย
ครับ ใช่ฮะไม่พอจะกิน ตรงนี้ก็เลยมักจะส่วนหนึ่งเงินก็จะออกจากธนาคารออกจาก saving คนที่จะไปถอนทำงานล่ะยิ่งในระยะหลังนี่เรื่อง การค้ำประกันเงินฝากใช่ไหมฮะฟังดูเหมือนดูดีนะคือเดิมไม่เคยมีกฎหมายค้ำประกันเงินฝากนะฮะ
ค่ะ
เสียหายอะไรแบงก์เจ๊งมาเนี่ยได้เงินหมด
ก็ เจ๊งกันไป <laughs> นั่นนะสิคะ
พอมีกฎหมายค้ำประกันเงินฝากแปลว่าต่อไปนี้จะเกินล้านหนึ่งไม่ให้แล้ว นะมาโดนในนี้ด้วยคนก็มีแนวโน้มว่าจะถอนเงิน saving ออกจากบัญชีเงินฝากเนี่ยนะครับมาลงทุนอย่างอื่นรวมทั้งการลงทุนในตลาดทุน ก็โดยภาพรวมก็จะส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวดีขึ้น
ค่ะ
อย่างในวันช่วงที่ผ่านมาที่กนง.มีการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยลงมานี่ปรากฏว่าส่งผลให้ตลาดหุ้นพุ่งขึ้นมาเลยนะ
อืม
เกินระดับ 1,300 จุดทันทีนะครับ
ค่ะ
คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยยังมีอีกไหมครับคุณจอยครับ คนที่ได้ประโยชน์นอกจากนี้ก็คือใครครับลูกหนี้นะ
เพราะดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะต้องปรับลดตามด้วย
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แทนที่ว่าเดิมเนี่ยเราแบบจ่ายใช่ไหมฮะ จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะสูง ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่ออุตสาหกรรม สินเชื่อกิจกรรมบริษัทต่างๆ สินเชื่อส่วนบุคคลแม้กระทั่งพวก credit card เนี่ย
อืม
มันพลอยลดลงในขณะนี้พวกเรานี่ได้ benefit ที่เป็นลูก
ยกเว้น flat rate ของ
หนี้
finance
ใช่ครับ
กู้ซื้อรถ
นั่นก็
<laughs>
ไม่ขยับอะไร
อันนั้นก็จะเหมือนเดิม
ทีนี้บรรดาบริษัท ที่จดทะเบียนในตลาดทุนหนึ่งรายที่จะได้ benefit นะจะได้ผลประโยชน์เต็มๆตรงๆเลยเนี่ยหนีไม่พ้นก็คือพวก
ค่ะ
บ้านจัดสรรนี่คุณจอยครับ
อืม
เดิมนี่หมายดีอยู่แล้ว พอมาอัตราดอกเบี้ยจ่ายลดลงเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งเสริมให้คนเนี่ย ไปซื้อบ้านนะฮะโอนบ้าน หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกทำธุรกิจบ้านจัดสรรเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็คงจะเป็นพวกสินเชื่อเช่าซื้อนะสินเชื่อเช่าซื้อนี่ก็ เดิมพวกนี้เคยเป็นไฟแนนซ์แล้วก็ขยับมาเป็นธนาคารเนี่ยนะครับ มาเช่าซื้อบ้าน พวกรถป้ายแดงรถมือสองอะไรต่างๆเนี่ยที่เราได้ยินธนาคารเกียรตินาคินธนาคารทิสโก้ธนาคารธนชาตพวกนี้ได้ benefit แน่นอนว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งจะมีคนได้ย่อมมีคนเสียคนเสียต่างๆคือแบงค์ครับ banker นะฮะเขาเรียกว่าทำให้ตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยรับของเขาเนี่ยลดลงภาษาฝรั่งเรียกว่า net interest margin นะฮะตรงนี้ หดแคบลงมาเลย คือการทำธุรกิจแบบแบงค์เนี่ยหลายๆคนชอบบอกว่าเสือนอนกินก็เข้าใจครับ
ค่ะ
เสือนอนกินนี่คือ ชาวบ้านในเงินฝาก
ออกดอกให้กู้
ฉันให้เธอไป2 บาทนะ
ค่ะ
2% แต่ว่าพอเอาเงินชาวบ้านเนี่ยไปปล่อยกู้กับชาวบ้านนะเธอเอาไป 6% มันก็มีส่วนต่างเกิดขึ้นตรงเนี้ยระหว่างที่ว่าให้ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ตรงเนี้ย 4% นะอย่างนี้
ช่วงก่อนหน้านี้ตั้ง 8-9%
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่พอกนง.มีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าลดแต่ว่าเงินกู้นะ
อืมเงินฝากมันก็ลดด้วย
เงินฝาก พลอยลดด้วยคือมันลดทั้งสองขานะ
ค่ะ
ทำให้ตัว spread หรือตัวที่เรียกว่า NIM เนี่ย Net Interest Margin เนี่ยพลอยแคบลง
ค่ะ
สมมติเคยได้4% นะฮะ มาเหลือสัก 3.5% โอ้ไอ้ที่ว่าหายไป 0.5 เป็นเงินต้องไม่รู้กี่ล้านกี่แสนล้านแล้วครับคุณจอยครับทำให้ตัว รายได้กำไรที่ เกิดขึ้นกับทางกลุ่มธนาคารเนี่ยก็พลอยวูบลงมาแน่นอนว่าก็จะส่งผลให้ หุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยโดยเฉพาะ นะธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยตกครับ
ช่วงนี้มันก็มาถึงปลายเดือนตุลา
นะฮะ
ที่อาจารย์นัทบอกว่าพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาหุ้นมันจะต้องซึม
ครับ โดยปกตินะก็
แต่ตอนนี้อันนี้ถือเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติเลยยัง
น่าจะเสื่อม ปีนี้ไม่ค่อยปกติ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือว่ามันจะมีเหตุการณ์ ที่ไม่ปกติในปีนี้ก็คือ
ค่ะ
การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับคู่ท้าชิงก็เห็นกันอยู่นะครับก็คือโอบามาแชมป์เก่าแล้วก็รอมนี่ที่เป็นผู้ท้าชิงโดยทั่วไปในปีที่มีการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยหุ้นขึ้นนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่มีสถิติเอาไว้ว่าตั้งแต่นู้นปี 1833 ถึงปัจจุบันใน40 กว่าครั้ง หุ้นขึ้นสัก30 ครั้งตกสักประมาณ 11-12 ครั้งนะ
ค่ะ
ปีนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ยนะฮะที่สำคัญเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยมักจะขึ้นอีกนะเหมาไปอีกประมาณ3 เดือน 6 เดือนขึ้นลักษณะนี้
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยอาจจะต่างๆกับทุกปีที่ผ่านมาแต่ ก็ดูกันสักนิดหนึ่งครับคุณจอยคุณผู้ชมครับแล้วคนคุยกันเรื่อง election rally หรือว่า หุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังการช่วงก่อนแล้วหลังมีการเลือกตั้งมาแล้วดีเนี่ย มันก็ขึ้นมาพอสมควรนะถ้า หุ้นขึ้นมาสมมุติว่าอย่างของตัวดาวโจนส์สักแต่ประมาณ 14,000 หรือเกิน 14,000 จุดขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเกิด correction หรือตก
ค่ะ
อาจจะเจอลักษณะเรียกว่า sell on fact ก็ได้นะฮะก็คือข่าวจริงบอกประกาศแล้วเลือกตั้งเสร็จสรรพนะฮะวิ่งปุ๊บตุ้มเสร็จอาจจะตกก็ได้ปีนี้ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นหน่อยนึงเพราะว่า ปรากฏว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาก่อนเลือกตั้งแล้วครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องดูเหมือนกันว่าจะทำยังไงทีนี้คนที่รอจะซื้อ
ครับ
RMF LTF เอาไงล่ะอาจารย์นัท
รอช่วง correction ดีกว่า รอตกแต่อะไรนี่หน่อยหนึ่งผมว่าน่าจะมี
ปีนี้จะยังมีไหม
ผมว่าควรจะมีอาจจะเป็นว่าหลังเลือกตั้งของวิกายนที่จะถึงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คงจะมีการไล่ราคาหุ้นขึ้นเฉลิมฉลอง honeymoon period อะไรที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วควรจะมีแรงขายจากอะไรสักยกหลังวันที่6พฤศจิกายนณจังหวะนั้นเราหาจังหวะดีๆที่ว่าตกลงมาตามสมควรจังหวะนั้นอ่ะค่อยๆหาจังหวะเข้าช้อนซื้อ
ค่ะ
LTF ดีกว่าแต่ที่ห้ามทำหรือว่าไม่ควรทำเด็ดขาดไปซื้อวันสุดท้าย
<laughs>
เพราะว่าทุกปีเนี่ย
ซื้อ 30 ธันวา
7 ปีย้อนหลังมันแพงทุกปีเลยครับคุณจอมคุณผู้ชมครับไม่ควรไปซื้อจังหวะนั้นครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ข้อคิดจากอาจารย์นัทนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมา